คือจริงๆแล้วเนี่ยจีนเนี่ยมองสหรัฐอเมริกาเนี่ยในทางลบเนี่ยนะครับมาสักประมาณตั้งแต่ราวๆปี สองพันสิบ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเคยคุยกับนักการทูตจีนนะเขามองสหรัฐเนี่ยในทางลบอย่างชัดเจนเนี่ยตั้งแต่ประมาณปี
ค่ะ อา
สองพันสิบ คือเขามองว่าตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยพูด คำสำคัญคือ Pivot to Asia แปลว่าการนโยบายปักหมุดเอเชีย
ค่ะ
สมัยโอบามานั้นบอกว่าไอ้ความมั่นคงทางด้านฝั่งแอตแลนติกนะมันไม่ค่อยมีอะไรจะต้อง
ค่ะ
น่ากังวลแล้วนะสหรัฐควรที่จะมาโฟกัสเรื่องของความมั่นคงของฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกเพราะมันยังมีปัญหาต่างๆที่สหรัฐควรจะเข้ามาจัดการอันเนี้ยจีนก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่คือการจ้องจะมาเพ่งเล็งหรือมาปิดล้อมจีนหรือเปล่าคำว่า
ค่ะ
Pivot to Asia พอหมดโอบามาเข้าสู่โดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์พูดเรื่องอะไรพูดเรื่อง
ค่ะ
Free and Open Indo-Pacific
อา
นะสหรัฐก็ยิ่งจีนขอโทษจีนก็ยิ่งคิดนะครับว่านี่คือแผนการของสหรัฐที่ต้องการที่จะมาร่วมมือกับประเทศต่างๆในเอเชียเพื่อปิดล้อมจีนใช่หรือไม่นะครับพอมาถึงประธานาธิบดีคนปัจจุบันคือโจไบเดนนะครับท่านก็พูดถึงเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
Alliance of Democracy พูดถึงเรื่องพันธมิตรของบรรดาประเทศประชาธิปไตยเราจะเห็นได้ว่าภายใต้โจไบเดนซึ่งครองอำนาจมาปีกว่าๆเนี่ยนะเขาส่งเสริมความสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศ
อา
ประชาธิปไตยนะฮะที่อยู่ในโซนเอเชียและแปซิฟิกเช่นญี่ปุ่นออสเตรเลียอินเดียพวกนี้อันนี้จีนก็ตีความว่านี่คือการปิดล้อมต้องการจะสกัดกั้นการเจริญเติบโตของจีนดังนั้นเนี่ยไอ้ความโกรธของจีนเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีที่มาที่ไปจากเหตุการณ์เหตุการณ์เดียวที่เพโลซี่ไปเยือนไต้หวันแต่มันสะสมมาเนื่องจากว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความตึงเครียดมาอย่างน้อยตั้งแต่ประมาณปี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สองพันสิบ แล้ว